อ่ามาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วดิ
สวัสดีครับ
เย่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 เอาแก้วโค้งอยู่ไหนอะ
โอ้บรรยากาศคือริมทะเลดีแถวนั้นนะ
แมงเบียร์อยู่ในนี่
ไหนไหน
เดี๋ยว
ยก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 
มันคือทรงยังบังทะเลปะ
อ่าหลบหลบเห็นทะเลหน่อยหลบเห็นทะเลหน่อย
วันนี้เราอยู่ที่ เอาต่อ
หาดบ้านกูดครับ
เอาไม่ได้แท็กผมมาเนี่ย
ยกแท็กดิ
เห็นปะ
แท็กนั่นเรียบอ่ะ เน่ง เบียร์อยู่นี่ ยกยก
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ขออนุญาตเติมเครื่องดื่มก่อนครับ
เออเออหุ่นเนี้ย โอ้โห แผนกแผนก
แผนกชงแผนกชง เอามาไปทั้งพี่
ผู้ใดเองที่คนมูยออ่ะ
รู้เลย ไหนวะโอ้เกตสวัสดีครับเพื่อนเกตขอบคุณมากเสื้อ
พี่เกตป่ะ
เออพี่เกต
สวัสดีครับไอ้ผม
เกตที่เตะบอลอ่ะ
อ๋อเกตเตะบอล
เกตเกต
ผมบอได้เห็นเราเลย
พูดอะไรอีกอะ ปิดไปแล้วก่อนเนี่ย
ยังมาทันได้พูดทิปได้ไอ้
นี่ไงไปแล้ว ไปอาบน้ำ
เอาที่เก็บแล้วดิ
อ๋อ บอมานอนเลย เอาขอจะเพลงก่อนขอจะเพลงก่อนครับอาจารย์นักดนตรี เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องกล้องกัน เอาเพลงไปก่อน
เช็ค sound ถึงหน่อยนึงก็บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงกีตาร์ป่ะ โอ้ จะเลยที่อ่านคอมเมนต์นี่เนาะ
เอานั่งนั่งได้ต้อง
ในคืนที่ฟ้า
ฮะ เฮ้ยไม่อยากออกกล้องพี่
เนาะไอ้ไม่อยากออก
พี่อย่ามานั่งพี่ดีแล้ว
อย่าต้องมึงอย่าลีลา
นี่คืนที่ฟ้ายังไปดูแสง
ไปพี่เลนมันแคบ ไปพี่
มองไปบนฟ้า
โอเคโอเค
อย่างไหนยังไงน่ะ โอ้มาทันหรอกมายืนกันเล็บน่ะ
ไหนวะเหลือคนเดียวแล้ววะ เหลือใครวะเนี่ย สี่คนอ้าวพี่ก้องพี่ก้อง
ได้ไงถ้ากูไปนั่งตรงนั้นกูว่าหนึ่งคนในนั้นต้องเมียกูนะ โอ้เสียงดังเลย
ขอตัวเพลงก่อนครับอาจารย์นักดนตรีจากกุ้งกิ้ง
อ่าพี่ต้อมเอ้ยเจ้าของเพลงแล้ว ไอ้ทิ้งรักลงแม่น้ำ
ลงแม่น้ำ
เอา เมียที่ไม่ได้นอนนี่ที่มือเนี่ย ทิ้งลงทะเลเลยเหรอ
คือยัง
พอเราเราฉัน
รักมันทำลาย ทำลายจิตใจ ให้เรา เป็นบ้า
พอรักเร เสีย เสียทั้งน้ำตา
เราไม่เคยเสีย ใคร
ถึงความรักที่บาดแผล ของคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่กินในใจ
แม่น้ำ แล้ว
ไป เธอจงไม่เสีย น้ำตา ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
ให้หายไป
จึงได้คืน
ย้อนมา
เสียใจ ช่วยกันครับ เนื้อเนื้อเนื้อ
เนี่ยพอแล้วพอแล้ว เพลงมันเก่ามาก หนึ่งไว้น็อตเก่ามาก
มันเก่ามาก อันได้แต่ว่าหาเนื้อบ่มีอันคอมเมนต์โอ้มันว่างเนี่ยก็คืออ่านบ่ออกเนาะ
ตะวันคอมเมนต์อยู่ด้วย
อ่าพี่ต้องอ่านคอมเมนต์
สบายแท้
ทิ้งรักลงทะเลไง
สบายแท้
อาจารย์บัส บ้านสวนสุขใจ
โอ้โอ้เสียบ้านเหรอครับ
สบาย
เสียบ้านเดี๋ยวเดี๋ยววันศุกร์จะซื้อเนื้อไปให้นะครับ ไปต่อไฟให้มันเสร็จด้วย เสียบ้าน
บานี้ไม่มีวี่แวว ยิงไปแล้วทั้งหญิงและชายคาราบาวเข้ามาแล้วอย่างก็แล้ว บางก็เป็นล็อก
เป็นถ้าชอบ
จะสูง
อยู่เมืองนี้ไม่อยู่เมืองไหน เป็นเมืองไทยก็เป็นเมืองไทย อยู่เมืองนี้
ตาม
เป็นตาคน
ยังเห็นจังซี่เห็นกันเบิดเลยบ่เนี่ย
มีเป็นหรอครับ
ของไอ้ก็เห็นนั่นบ่เป็นครับผมฮะ เห็นเบิดเลยป่ะ เอาเป็นหมู่ครับเพื่อนในเฟซเห็นกันเบิดเลยป่ะ ยุคสมัยใหม่ด้วยเนาะ ความเป็นใจ เรื่องของว่าเป็นเรื่องคนดำ เรื่องของล็อกเป็นเรื่องของเขา เกิดเมืองนี้ใช่อยู่ไทยแล้ว
ใครเบื้องหลังไอ้สด
กินแล้วเขาเจ้าเขา
ไอเรียนไอ้แก้วบ่ หวัง นิดหน่อย น้อยใจ ในความเป็นไทย ไม่รู้ เมื่อไร
โอ้
ถ้าถ้า
เหลือห้าคน
ถ้าด็อกเตอร์ทักถามว่าเอ้าแล้วต้องไปไหนนอนเจอกระติกในห้องนี้เด้อ
เฮ้ยแม่ครัวกินหงลิตรนะเว้ย
ฮะ
แม่ครัวกินหงลิตรนะเว้ยใช่ย่อยนะเว้ย
แม่นบ่
แมนไอ้นึกว่าจะหามาให้โต๊ะนี่มันแมนมากินแต่น้ำไอ้เห็นเอาหงลิตรมาตั้งกันบ่
อืม
ที่ไหนได้แม่ครัวเกียกินหงลิตรนะเว้ยโอ้โหนี่ทันสมัยแล้ว
แม่นบ่
สามเก้าเก้า
หงฤทธิ์มีแล้วเหรอ
อ่าบ้านเจนุชไอ้ซื้อไปฝากเด็กน้อยตาตนสามร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
หงหง
เก้าบาท สามเก้าเก้า
โอ้ต้องแสงโสม
แม่นแล้วว่าโตกินแตงโตแม่นอยู่
เฮ้ยอันนี้ผมตั้งเป็นโหมด E ไว้ดิมันถ่ายอัตโนมัติดิ
เออก็หมด เออก็เอ
มินเนาะ
เนาะ
ไอไปตั้งเลย
เออวันนี้
เพื่อชีวิตเราเพลงอย่างต่อมาต้อง
อ่า
คิดบ่ออกว่ะ
อันนี้ผมชดเชยแสงไว้นี่
เพลงสามชาติ
เพราะว่าแห่งคำเวลาคำอ่ะเขาไม่ต้องชดเชยแสงเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเราถ่ายให้เป็น
อืมโอ้คิดบ่ออกแล้วว่าได้ร้องเพลงโดนเนาะ
สิ่งที่มืดเราต้องถ่ายมันดูมืดกว่า
นี่ลองใช้ใช้ใช้ของบ้านดิ
ครับผม แม่นบ่
ลองลองภาพ
มันเป็นน้ำกล้องมันขึ้นหนามันใส่แล้วคำมาเนาะ ฮะ
หน้าไปใส่
ไม่ได้ไปรีโวไลเยอะเลยเนี่ย
ได้เหรอ
แม่นบ่
คนหน้าดำหน้าใสเลยวะ
<laughs>
เนาะไม่เป็นน้ำกล้องเหรอเนาะ ที่เขาได้ยินบทบัง
แม่นบ่
เฮ้ยอันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
หายหน้าไม่เลยแปลว่าจะใส่นีเวียดิ
นี่
ต้องหาโฟกัสก่อน
บ่ฮะ ใส่อย่างบ่ไอ้
ไม่ลิ้นเท่าไหร่เนี่ย
เป็นสองร้อยอ่ะ
ถ้าอ้ายหน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ย
เนี่ย ภาพภาพกับตัวเนี้ยเห็นตัวแท้เลย
สิมีใจ
คือภาพ
ให้อ้ายแน่บ่นอ
ภาพหลังกล้องกับภาพที่ตาเห็นอ่ะ เนี่ย
เดียวกันเลยนะ
เออคือสีกับเนี่ยเป๊ะเลย
หน้าอ้ายบ่ขาวใสน้องนางบ่เคยมีใจ อ้ายให้เขาไปหูบ่ อ้ายมันคนบ่หลอกขอเว้านำแน่ได้บ่ เจ้าใส่คิมยังงอใจคือดำแท้เอาใจคือดำแท้ จอบซ้อมเบิ่งแนมเบิ่งให้อยู่กับเขา
ดำบ่ดำลองมาดูเอาเอง
บ่อยากกินฮอดเขาฮู้บ่ ชายหน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ ถ้าอ้ายหน้าขาวอ่อลาพอได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า ถ้าอ้ายหน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ ถ้าอ้ายหน้าขาวอ่อลาพอได้บ่ อ้ายสิขอขอขอเจ้าเป็นแฟน
ขอขอเพลงนะครับ ขอโอกาสได้ด้วย
ขอโอกาสได้เด้อ
ครับ
โอ้เพลงนั่นไอ้นิ่งบ่ดิ
เพลงเพลงขอเพลงนี้นะเออมอบให้ใครดี
ขอกันเด้
อ๋ออย่างเดียว
ขอโอกาสหน่อยเด้อ
โอ้โห กันแน่เนื้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี
ผมผมขอเป็นโปรดิวเซอร์
บอกแม่เพลงนี้นะ
เพลงนี้ครับเพลงนี้
มันขึ้นต้นมาไหนแล้วพันเพลงเจ้าเหรอ
ต้องลองให้ได้ที่เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
เจ้าของเนาะ
อเพลงจะขอขอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
คบกันมาแต่โดนแล้ว
สุสุภเดชพบสาร
บอแมนบอแมนคบกันมาแต่โดนแล้ว
อิดอิดอิด
เอาแต่
ปักแป๊บปักแป๊บ
อ่า
มันขึ้นมาว่างเดี๋ยวว่าซื้อเพลงกับขอโอกาสเด้อ
เดี๋ยวเมาอยู่ตั้งสตินะ
ไอ้เหี้ยแม่งเบอร์มาแล้วนะ ฮักกันมาแต่โดนแล้ว
บอแมน
บ้าเลย
เบอร์ไหม เอาแล้วก่อนสอดเสียงนะ
บอแมน
ต้อมโทรศัพท์เปิด
อันนั้นมันคำแพงคำแพงเออ
เปิดดิสคอร์ดอาการนะดิ
ขอขอเพลงเข้ามาได้ครับจัดกุ๊กกิ้งบอกขอเพลงได้
ที่โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
นี่ยังก็
ที่โคตรน่ากลัวเลยจันกุ๊กกิ๊ก
ชื่อโคตรน่ากลัว บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงกีตาร์มันมันไกลไง
ได้ยินป่ะ ไหนจะได้ยิน
บอกบ้านว่าไงเดี๋ยวต้อมอ่านเนอะบ้านว่าไง
แป๊บบอกว่าอิจฉา
เอออ่านของต้อมเลย
ถามนี้แป๊บได้ยินเสียงชัดไหม
โอ้ลมเย็นเนาะ ยามค่ำคืน
เอาบ่ร้องให้มันล่ะ
ยังยังยังค่ำค่ำยังไม่
ฟังเด้อล่ะ
เออฟังเด้อล่ะ
นะ เออเปิดแล้วมั้ง
ฟัง
เอาที่นี่
ไก ไอ้ขาขิงอะต้อมบ่ได้
ฟังเด้อ
แต่เหนียวชิบหายแล้วเนาะ
ลา
ดึงอะ
พี่จอยว่าเปลี่ยนเสื้อแบบว่าหนาว
บายปัว
ก่อนจะคบกันมาเป็นคนคุ้นเคย
อาบน้ำจังไหนมันก็เหยียบหาดซ้ายไปเลยก็เลยเอาอะ แค่เดียวขึ้นไป
ก็บ่เคยขอหยังเจ้าเลยจากเทื่อแม่นว่าอ้าย
เออแบบเพลงสิ
ฟังเด้อเจ้า ถ้าสิเว้าเป็นแฟนออกจากหัวใจว่าคนนี้หลงมักเจ้าหลาย มาแต่โดน เสียงสุนเขาไว้ก็บ่อยู่
เอาไว้ก็บ่
คือสิบ่ฮู้เหตุใจแน่บ่หนอ ที่เศร้าแรงคิดน้ำคิดพอห่วงน้ำเจ้าเอาใจ
อะไรของมันเนี่ยบักแป๊บเนี่ย
สุอย่าง ก็ย้อนสนิทก็คิดเลยไปอีกลิมิตที่หวังเป็นคู่ชีวิตติดแต่เพียงครึ่งทางแต่ใจของนาง มันพอสิว่าง ให้อยู่น้ำได้บ่พี่แดงมาขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันเสียดมันให้ดี ให้หลายๆคนนี้สิบปี
ปี
ปีสิบ่จืดบ่จาง
ว่าจาง
แค่เป็นที่หนึ่งในใจเจ้าที่อยู่เคียงเจ้าจนฮอดเอาวสาน
สาร
ถ้าเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกัน หักตั้งแต่มือนั้น มือแรกที่คบ ก็ยังบ่เศร้าหักจนฮอดมือนี้ โอ
พี่แป๊บขอเมาทุกขวดนะครับ
้
นะ
โอ้
พี่แป๊บขอเมาทุกขวด
บอกเราเราไม่คุยกับเราไม่คุยกับเป๊ป
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
พาลงครับเราจะไม่คุยกับพาลงนะ
มันดูอยู่มันดูอยู่
ก็ยังบ่เศร้าหักจนฮอดมื้อนี้
เออ
ขอบคุณเสียงตบมือจากทุกท่านนะครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เดี๋ยว
มา
ให้อาจารย์
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มมา
ครับเสียงดังกันไปเลยครับน้องกุ้ง
ทำไงวะ
เมาเมาทุกขวดให้พี่แป๊บหน่อย
อ่าขออยากกินน้ำก่อนนะครับ
เมาทุกขวดให้พี่แป๊บหน่อย
ขอบคุณแฟนเพลงทั้งสามพุทธ
ว่าไงแป๊บ
ก็ตามมาดิแป๊บมึงไง เดี๋ยวนั่งเครื่องกลับตอนเช้าตามมาเลย ตอนเช้านั่งเครื่องกลับแป๊บมึงไง
โอ้โหบรรยากาศครับมีหมาตัวนึงครับ
โอ้
ฟังเสียงทะเลเบาๆ กับพวกเรา
กับขีดตะเลน
สมเกียรติเนื้อวัวเอ้ยสมเกียรติเนื้อสวย
ไม่ ไม่ต้องรำคาญนะครับแบตจะหมดแล้ว
<laughs> รอแป๊บ
ใครไม่โอเคเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ลบเพื่อนผมเลยก็ได้
น้องปอนนะครับน้องปอนเข้ามา
เฮ้ยน้องปอนเหรอเอาวันนี้น้องปอนครับ
น้องปอนเข้ามา
ส่วนพี่แป๊กอยู่พัทยาครับตอนนี้ไม่ไม่อยู่กับพี่นะ
เฮ้ยอันนี้ใจเย็น อย่าหางานเราว่าอย่าหางานเราว่า
ปอนเลยวะ
บอลเขานี่แหละไอ้บอลมันแป๊กเนี่ย
เออก็บอกครับแล้วพี่แป๊กไม่อยู่กับพี่นะตอนนี้
เออ
พี่แป๊กอยู่พัทยาครับ
เอ้าอันนี้เรื่องจริง
พี่แป๊กไปฉลองครบรอบวันแต่งงานกับแฟนอยู่พัทยา
โอ้ย
พี่จ้อยยังขอไปอีกนะ
เพลงเศร้าๆนะครับ
ไม่เห็นดิ
อ่า
บอกพี่ตั้งบอก กำลัง
แบตหมดละ
เจ็บไปแล้ว
วันนี้เรามาหาน้องไออุ่นกันนะครับ
ครับ
เออ
น้องไออุ่นครับ
คือวันนี้ครับแบบมา เราจะมาตามหาน้องไออุ่นครับเมื่อคืนเราไปตามหาน้องปราณ
feedback ให้ดูแล้วนะครับผมจะทำได้ขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ถ้าเมาถ้าเมาขนาดนี้น้ำเชื้อไปทำงานเลย สวัสดีพี่ปูนะครับเข้ามาแล้วเฮ้ย
แบตหมดแล้ว
มาเป็นดับไปเลยอะ
คิดดิ พี่ปูเข้ามาดูชมเลย
ขอบคุณสำหรับ ห้าหมื่นเค ห้าหมื่นเค นะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
อ่า
เพลงนั้นมันชื่อเพลงอย่างไรวะเอ่อนี่หยังมาของสารเตียนจินนะสารเตียนจินไงเพลงดังๆมันน่ะสารเตียนจินแหม
กอดเสาเตียงบ่
ซ่าเหรอ
ฮะ
กอด
ซ่าซ่าเหรอ
เพลงซ่าขอ
กอดเสาเตียง
ขอแม่นกอดเสาเสียงอันนี้ของปีช้าของเสาเสียง
อันนี้อย่างวะเนี่ย
สารเตียนจินแหมบ่ทันได้ร้องเมื่อคืนบ่ได้ร้อง
เสิร์ชหาเลย
ฮะ
ได้ได้ได้ครับ
สารแสนสินนี่ยังวะโอ้เดี๋ยวมันอยู่จักเสียเนี่ยเนี่ยคิดบอกอ่าตอนนี้โอ้โหหล่อมากเลยครับหน้าใสๆดำเบิดตอนนี้
การละเมิดแล้วครับ
อ่าอยู่ที่ทะเลด้วยกันฮะวันนี้อยู่กับพี่เนียงอยู่กับพี่จอยอยู่กับพี่ต้อมนะครับ
ต้อมครับ
ก็วันนี้พี่ต้อมเขาจะแยกห้องนอนครับเพราะเขามีเด็กมาด้วย
ว่า
<laughs> แต่ผมว่าพี่น่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนเขานะเขาอาบน้ำคนเดียวไม่ได้นะ <laughs> ตายตาย
ก็แต่ว่าต้องการแจ้งเตือนอย่างนี้เหรอไม่เหรอวะ ถ้าเปิดเวลาเนี่ยเหรอ
รู้เวลาเหรอ
มีอีกเพลงหนึ่งระเบิดเวลาแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งไม่รู้ ไม่อย่าง บ่รู้บ่รู้ แต่เคยได้ยินแต่แต่เพลง
ระเบิดเวลาก็ได้เอาระเบิดเวลา
อย่างตำรวจมาตรวจซ่อมที่ดีวะ
แต่
นี่เสียดำ
ระเบิดเวลานั่งนนมาตั้งแต่น้องคบเขา
เดี๋ยวเราจะไป ถ้ามันดับคือแบตหมดนะครับ
เราไทยหุ่นในความเป็น
เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดหน้าห้องครับเอา MacBook มาไลฟ์
เรายกให้เขาทีละน้อย
ให้ชัด
นักร้องต้องหล่อก่อน
อายมีไฟตาตามใจเจ้า
เห็นไหม นักร้องหน้าขาวแล้วหล่อนะ
ก็ได้แต่ยืนมีใส่เกียร์ถอย ได้แต่หักที่หลุดลอยรอถึงวันเลิกลา
อ๋อในรถบุ๊กมีตัวหนังสือร้องอ่ะ
ได้แต่มองหักที
แม่โต่สื่อ
หลุด
เออ
บนมันไล่ตัวไหนกัน
เออได้กันวะ
ครับ หันหน้ามานั่งไล่อยู่บังของกินเลยแม็กบุ๊กอ่ะ
ว่าสัตว์ถือ
เห็นปะ
เออ
เคยได้ได้จะฟัง
มาดิปะ
รอถึง
เคยได้เออ
เออ
วันเลิ
เดี๋ยว
เขาคนนี้แหละ
เปิดขึ้นครับ
กลาเอาบรรยากาศก่อน
คนคนคนนี้
หนึ่งสองโอเคอ่ะโอเค
ฮะ ของคนไหนเปิดเหรอ
เอาชนมาเลยชน
โยนยาว มาเติมมาติ
เดี๋ยวนะ
เอาเอาเดี๋ยว
หนูหนูหนู
อ่า
หนูเลยโอ้ยโดดีโดครับดูบอกโดดีโดหน่อย
อย่างโดที่โด่ง ชนหน่อยชนหน่อยพี่
โดดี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 โด
ใหญ่มากินเรามันครบแล้วเนาะ
โด โดดีโดดีโดโดโดดีโดดีดา จาดีดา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  ยามมีบุญมีงานไทยบ้านนี้กันเนี่ยนั่งเอาเนี่ยนาเนี่ยนั่งเนเปเดเด ตื้อตื้อ
ครูนอนแล้วเนี่ย
บอไปอาบน้ำ
เหมือนเหมือนเมาแล้ว
ใส่ถุง หมงกว่ามืดไว้เนาะ
โอ้ปวดเยี่ยวแล้วบัดมือกีตาร์ปวดเยี่ยวไปเยี่ยวก่อน
บอกว่ายุทธ บอกคนยุทธตุ้มเครื่องเฮ็ดเครื่องไปรถเอาเลิกพอดี
อ่าน เล่ากับพี่จอยก่อนเด้อครับผม
หืมบอกกับพี่ต้อม
เอาบัดนี้พี่จอยนี่เล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับอันตั้งใจฟัง
สิบแปดคนได้สมัยเรียนมต้นครับ
เดี๋ยวลงไปเยี่ยวลงไปเยี่ยวก่อนเด้อ
ฮะ ตอนนี้กีตาร์เป็นเนาะเขายังไล่สดอยู่หมด
ผมก็เล่นได้นะตอนแรกที่ผมมันจำด้วย
แข็ง เดี๋ยวได้นานซ้อมได้ อ๋อ โอ้ลืมเบิ่งเนี่ยเดียวเดียวเนาะเนี่ยเดียวเดียวฮ้อน เจ้าอากาศบ่ฮ้อนแต่มันมีอันนั้นในในกล่องว่าเป็นหยังหรอกมั้ง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาไปอายการนี่ฝากไอ้พี่ตัวนี้
พี่เดียพี่เดียครับพวกแกคนไหนก็ได้แก้แล้วครับที่ที่ว่ามาหาพ่อ
ฮะ
คนไหนก็ได้แก้แล้วที่มาหาพ่อครับ
เออนั่นแหละ
อะไรก็ปล่อย
เหลือสามมัดว่าสามสี่มัด อย่าลืมด้วยล่ะมือน่ะไอ้การ
ฮะ
เนี่ยเดียวเดียวอ่ะ
เออบ่ลืมขากันใช่ไหมฮะ
บอกตอนนั้นไอ้นี่ได้แยกออกไว้
ปิดยังวะปิดยัง ไปก่อนไปก่อน